สบายดี ทุจ้า อ่ะทุจ้าก่อนลูก ทุจ้า อ่ะทุจ้างามๆ อ่ะนะ ทุจ้าแบบนี้งามๆ
ยศ
อืมป้งก้อนขนมนะ ป้งขนมก่อนจังทุจ้า อ่ะป้งลง ป้งลงทุจ้าลูกทุจ้า สบายดี ว่าวดูสบายดี เอาว่าภาษาอังกฤษ hello
โล
อืม hello โอ้ยซื้อมาปลูกกินปรับ หากะมาฮอดพี่น้องสาแพงเขาเมือง เขาเมืองรอบบ่ายๆตอนบ่าย สอง ไปตอนบ่ายบ่ายสอง มาฮอดก็หกโมงแรงสิบแปดนาฬิกาพี่น้อง ไปซื้อเครื่องของที่มันเบิด มันขาด มันกับ ได้ไปเรื่อยๆเนาะซื้อแนวหนึ่งมาแนวหนึ่งเบิดซื้อแนวหนึ่งมาแนวหนึ่งเบิดมันกับเบิดบ่พร้อมกันพี่น้อง เบิดแต่ละนิดละหน่อยแต่ละอย่างจ้ะ ขนมเบิดก็ไปซื้อขนม เคยเถาครับสบายดี
สวัสดี
ยังเคยนะขนมไข่กระทงใส่เงิน
สวัสดีพี่น้อง
ได้อยู่เบียร์ลูก อืม
หนังเข้มนี่
นางเข้มของอันมาแพง เห็นอยู่ลูกเบียร์
จักยังบ่ทันเบิด
ได้อยู่บ่เนาะ
โน
แมส โน บ่ได้อีกแหละ เบียร์ปังสันเบิดแล้วนี่เนาะ มาฮอดค่ำๆมืดๆพี่น้องตอนนี้ก็ สิบแปดนาฬิกาแต่ว่ามันมืดได้ยามนี่ ค่ำไว้นั่นแจ้งพี่น้องเลย อืมรถแก่หมูบ่คือเหม็นขี้หมู <laughs> เบื่อ <laughs> ขอโทษขออภัยพี่น้องลืมลืม <laughs> อู้คือมาถังแห้งแท้
ล่มถังน้ำเนาะ
มีเมจิมะพร้าวแล้วก็เซากล้วยนะพี่น้องสปอนเซอร์แล้วก็นมโอเมก้าโปรโมท สื่อบัวเนาะช่วงนี้ ช่วงนี้เขากับ ปลูกผักปลูกหยังกะ ผู้ ผู้ฮดบัวกะฮดนะพี่น้อง คันเอาทรายถังมันกะถังในมันเอาบัวคอยฮด แล้วก็มีเหยือกเหยือกน้อยเหยือกใหญ่ แล้วก็ยา ไปซื้อยาสมุนไพรดีตับอักเสบให้เคยเฒ่าบัดเบิด ได้แต่ของเจ้าของ ได้แต่เหนียวเหนียวในหมันไตกับ กับอันดีไตอักเสบอยู่นำกันนะพี่น้องไตอักเสบกับเหนียวในไต เป็นสมุนไพรตัวเดียวกัน อยู่ในธงเดียวกัน <coughs> แต่ว่าห้องเคยเฒ่าบ่ได้บ่ได้ก็ซาแพงก็ต้มขมิ้นสั้นให้กินพี่น้อง ถ้าเทื่อวัดนัดวานนี่ว่าสิเอาโคกก็บ่ได้ ไปบ้านนี่รถคนเต็มรถของก็เต็มมา เนาะ ผู้ละซื้อผู้ละ เล็กผู้ละน้อยก็เต็มรถ เอ้าทำแหล่เฮ็ดไปใส่
ซื้อบัตร
เออ
บัตรหมดเลยเด้อในเกะน่ะ
นี่น้ำข่อยนี่
พี่พี่มาเอา
พี่น้ำแม่พี่
นี่ใช่
หืม
ได้ได้ได้
ใกล้ๆยัง
ขอจะไปกับแม่ หาใครเย่ เอา จะไปที่ไหนจะไปป่ายุ่ง
เอ้ยหากะขีดสวดบ่ หากะขีดสวดว่าถ่ายคลิปบ่
ยังเรียนเรือ
อ่ากินเบิดพูละห่อแล้วตินะ
โดย
ข่อยกินในตี้พุ่นมันลงใส่สาดหกเบิดนะ บอสอย่ากินหลายเด้อบัดแล้วถ่ายบ่ออกนะเด้อ
หวานเด้
ยินบ่ บัดแล้วอึบ่ออกอึบ่ออกอย่ากินหลายหลายขนมนะ
อือบะอาอือบะอา
เดี๋ยวแม่ซื้อบางไม้มาให้ละ ซื้อบางไม้มาให้บางแฮมแหละแอปเปิล
A B F A B มันบ้ากับมีมันบ้ากับมี
กินนำกันตัวเองบ่ทันเบิดก็ หาญาติหมู่เลย นี่ล่ะกินข้าวกับหยัง
โดย ไปเลย
โดยแหละจะม่วนเนาะ ขาอีหลาติดหยังอะนะ
หมึก
ดำๆนี่นี่
มึกนี่
โอ้ยคือเห็ดเปื้อนเจ้าของ
มันแตกกระจาย
เป็นอะไรอันตีนไปเหยียบไผ่นะเศร้าแล้ว
เจ้าแล้ว
มาแรงล้างตีนในดีแล้วทายาอีกเด้อ ยาเขียวนะ
เดิน แหวน
อิหยังอันนี้อยู่ในถ้วยดิ
จังว่าแหวน
โอ้น้ำจิ้มขนมนะ
โดย
อืม
ป่วยตายแต่
ยังไง
ปืนดันปืนตาย
งาน
หลอกได้
เน่คือแหวนมันนี่
เขาแจนะ ข้างใด เขาแจอัดห้องทางมาหามนะ
นี่นะ
ห้องฐานนี่บ่ อืม ในพักได้เลย มื้ออื่น ปลูกผักหอมป้อมผักซี
พักยังจะวะ
ผักอีตู่บ่เท่าไง นี่ธงแดงๆคือกันนะผักหยังค่ะ
พักไอ สลัด
ก็เฮ็ดซ้ำนั้นน่ะ ผักซีผักหอมป้อมแล้วกันนะอ้าย เจ้าหวานผักหอมป้อมแล้วแล้วก็สิเอาผักบัวไป ไปเสียบไปเสียบน้ำหลัง
เอ
บอสพอแล้ว อ้ายให้เพิ่นน่ะนะ กินแล้วทงหนึ่งเศร้าแม่
พอเด้อพอเด้อ
มาเลี้ยวถ่ายบ่ออกนะเศร้า
วางแรกให้มาเบ่งอีอีอยู่นะ
อืม พี่มากินแอปเปิลเห็นไหม พี่พี่
เอากินนะต้น
ตัวนี้ นี่เด้พี่น้องยา
แอปเปิ้ล ใช้ยายแบบไหน
ยาดีหนิวหมักไขลังไขลังอักเสบ ดีเหนียวผกเหนียวอักเสบดีบวม ดีต่อมลูกหมากดีเหนียวยัดเหนียวดุ
อ่ะอ่ะแอปเปิ้ล
วิธีใส่ ไหล้างน้ำสะอาดก่อนต้ม ต้มดื่ม ตามน้ำเป็นประจำ
เบิกดังดังนะ
อันนี้หนังเค็ม โอ้เคยถามก็สิอดยังไงแล้วนี่
น้ำเค็ม
ของเราหมัก
กินไปละ
นี่นี่มักไหม้แม่ซื้อมาให้นี่มีอะไรบ้าง ซื้อมักไหม้แต่ละเถื่อเบิดเถื่อละสองร้อยพี่น้องเอ้ย
อ่ะอ่ะอ่ะโบ
มันแพง มักไหม้อยู่ทางที่มันแพง
นี่อ่ะอ่ะอ่ะโบ
อืมแอปแอปเปิลป่ะไซส์แอปเปิลนะใช่
อืม
อันนี้มัก
ดูดิ
มักอะโวคาโดนะพี่น้องอันนี้ซาแพงมาก
เอ อะโวคาโดเออะโวคาโด
ซื้อมากินแล้วถ่ายง่าย
อาคาโด
นี่แอปแอปแอปเปิล
เอ็นมาแอปเปิ้ล
มีแอปเปิลสาลี่แล้วก็ ทับทิม
ชอบกินอะไรกินเลย
นี่แต่
ชอบกินอะไร
อันนี้เฮ้ยบัวหิมะ
ไป
บัวหิมะ
ไป
ปอกปอกแล้วก็กิน
บ้าไป
นี่บัวฮีนะ
ป้าป้ายังถามเพิ่นว่า
อาบ้าบายิน
ใช้ทับทิมนะ
อีหยังเพิ่นว่าเอาหยัง
ทับทิม
ป้าป้าทับทิมบ่
ดับยิ้ม
โอ้ยป้าป้ายิบยิ้ม
บ๊ายบายดับยิ้ม ดับยิ้มดับยิ้มอย่างนี้ชมพู่ แม่บอกชมพู่ชมพู่
สายแอปเปิลบ่ทอลูกโอ้ย
โอ้ยเปิด โอ้
ลูกเห็นเอเอแอปเปิล
เลี้ยวเบิ่งก้นคือไอ้ชมพู่นี่นะ
คุณไปเอาน้ำป้าป้าให้ป้าป้าล้างให้
ก้นเลี้ยวๆ
อย่าให้ลูกถือเบิดเฮ้ยหลุดมือบวมเบิดเลยฮะ อ่ะถามก่อนสิกินสาลี่หรือสิกินแอปเปิล อืม กินแอปเปิลบ่
คือเจ็บช่วง เจ็บช่วงโบกวะ
ฮะ
เจ็บ
เจ็บทรวงอกมึงได้อีกละ
หยุดดอง
เจ็บมือใด
มันนี่แหละวัง
เจ็บต้อง
วังแรง
ไปเฮ็ดอีหยัง
นี่อย่างนี้
นอนตื่นมาแล้วเจ็บ
โม มันลามบ่ มันยากเหมาะเลย
แม่เอ้ย
อืม
ข้างนี้นะมันเศร้าแล้ว
อ้าว
มันเทื่อกับพี่มาเจ็บสี่โครงขาซ้าย โอ้ ต้องใช้ผลจากการขับรถลายเนี่ย ปูแล้ว
นั่นก็บอกแล้วว่าเฮ้ยจะบ่ต้องนั่งรถ บ่ต้องบ่ต้องนั่งรถเฮ้ย <laughs> บ่ต้องไปไกล เพิ่นเพราะว่าบ่เป็นหยัง
มันก็ตอนไปยังดีๆเนาะมันต้องก็ออกพ้นออก
เขาบ่ได้ให้นั่งรถมันสะท้อนตับอักเสบ
ว่าไงก็ว่างั้นแหละ
ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องสบายดีสบายดีรอชมคลิปหน้า
เดี๋ยวนี้นะ